สวัสดีค่ะ อิสานบ้านเฮานะคะมื้อนี้ยุภากสิพาพี่น้องมาเบิ่งแกะเมืองกาฬสินธุ์นะคะ พี่น้อง แกะบ้านแกะ มีแกะอยู่ห้าโตวด้วยค่ะ <laughs> ย่างไปหลียุภานะบ้านแกะกับสไตล์โมเดิร์นนะคะ สไตล์โมเดิร์นอยู่รวมกันได้เลยนะคะ กับไก่ไข่ สังเกตบางว่าไก่ไข่เพิ่นก็จะ มีกระท่อไผกระท่อมันตะกร้าไผตะกร้ามันนะคะ อยู่ร่วมกันได้ อันนี้มานี่เร็ว น้องแกะมานี่เร็ว น้องแกะ เอินหาแม่เลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอบมันก็จะเป็นสไตล์แบบว่าง่าย ๆนะคะ มีน้ำมาให้กินนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แกะแกะแกะ อันนี้ก็คือจะให้ให้ยาให้ยาเป็นอาหารนะคะ มีน้ำกันกับประมาณสองสี่หกเจ็ดตัวนะคะมาหันไปหลีสองตัวนี่มีเจ็ดตัวออกมาครบทีมนะคะ อาหารก็จะเป็นหญ้าให้กินหญ้านะคะ นี่เร็วจับหน่อยเร็วอ้าวบ่ให้จับแต่บัดนี้ มีน้ำไว้ให้กินมองหันก็จะเป็นหญ้าเลยค่ะพี่น้อง เป็นหญ้าไว้เพิ่นไปกินเวลาหญ้ามันสูงมันใหญ่ขึ้นก็คือให้เพิ่นย่างออกไปกินเองนะคะ ก็คือตอนนี้ก็อ้อมหัวไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งด้านหนึ่งว่าบ้านแกะมันจะเป็นทรงโมเดิร์นแนวใดนะคะ ที่ยุพาบอกไว้นะคะ นี่ไงคะมาแล้วค่ะบ้านแกะทรงโมเดิร์น <laughs> นี่ขนาดบ้านแกะนะคะทรงโมเดิร์นอีหลีค่ะ พี่น้อง ข้างล่างก็จะเป็นไต่ทุนไต่ทุนบ้านของแกะนะคะ ข้างบนบ้านก็คือให้เพิ่นไต่บันไดขึ้นไปเพิ่นอยากขึ้นเทิงก็ขึ้นเทิงนะคะ อยู่ข้างล่างก็จะเป็นอ่าบ้านไก่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอกคอกหญ้าที่เวลาเฮาเก็บหญ้ามาเกี่ยวหญ้ามาก็มาใส่ไว้เพิ่นกินนะคะถ้าน้องแกะเพิ่นอยากก็เพิ่นก็กินเลยนะคะ สังเกตบางแกะตัวนั้นเพิ่นก็จะเฮาก็คือเอาขนเพิ่นออกเลยนะคะ เพิ่นก็จะเกลี้ยง เดี๋ยวขนเพิ่นก็จะงอกขึ้นใหม่นะคะ เพิ่นก็อยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอยู่กับสัตว์อื่นใดก็คืออยู่นำไก่ใดนะคะ โดยที่เพิ่นกับบริกัดกันนะคะ ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นที่เฮาใส่ตะข่ายไว้ก็คือว่า อ่า เวลาเฮาอยากให้เพิ่นกินหญ้าหญ้ามันโป่งขึ้นคือเฮาปล่อยออกไปทางนี้นะคะ ก็จะมีตลอดแนวที่เฮากันไว้ก็คือบ่ให้ออกเพิ่นออกมาหาสวนนะคะ ก็คือจะให้เพิ่นเขาไปกินหญ้าเล็มกินหญ้าตามที่ว่าหญ้ามันเกิดขึ้นนะคะ เล็มแทะกินหญ้าได้ตามสบายเลยนะคะเฮาเฮ็ดเป็นช่องๆไว้มีสองล็อกเด้อค่ะล็อกนี่ก็คือล็อกนั่นก็คือให้ปล่อยโอกาสให้หญ้ามันขึ้นนะคะ ถ้าหญ้าขึ้นแล้วก็คือปล่อยเพิ่นเลยนะคะ ปล่อยขึ้นไปเล็มไปแทะหญ้าถ้าถ้าอยากเกี่ยวหญ้าไม่เพิ่นก็บ่เป็นหยังค่ะ น้องแกะน้องแกะ น้องแกะ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง <laughs> ก็จะห้องอยู่ประมาณนี้นะคะแกะเมืองกาฬสินธุ์ <laughs> ถ้าอาบน้ำเพิ่นนี่เกลี้ยงปลอนนะคะพี่น้อง ตัวนั้นก็เกลี้ยงนะเกลี้ยงคือบ่มีขนเลย <laughs> หิวแล้วบ่นี่คือห้องดีแท้ แกะแกะ นี่แล้ว นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ปล่อยเพิ่นออกมาคือคือว่าเพิ่นก็ย่องสวนเลยนะคะไปทั่วทีบทั่วแดนก็คือเสียงเพิ่นอยู่ในบริเวณของเพิ่นนะคะพี่น้อง เร็วมานี่เร็ว ตาหักแหงนะคะ เลี้ยงไว้เบิงนะคะเลี้ยงไว้ดูสวยงามเลี้ยงไว้ในสวน ไว้เบิง นะคะอีกด้านหนึ่ง แกะแกะแกะ แกะแกะมานี่เร็ว จับหน่อยจับหน่อย โอ้ยจับน้ำเด้อพี่น้องนะ <laughs> เสียงของตากตาก แกะ จับหน่อย จับหน่อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขั้นไปกับไปกันเป็นฝูงเลยบ้านเนี่ย เข้าบ้านแล้วนะคะย่ำคืนก็ขึ้นนอนเทิงก็ได้นอนลมก็ได้ บ้านเพิ่นทรงโมเดิร์นเนี่ย <laughs> บ้านแกะทรงโมเดิร์น เอานะคะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่ซ้ำนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ